สวัสดีค่ะฟร
สวัสีดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
สนุกมากก็คือชอบงาน art งานแบบมาดู exhibition อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
แล้วพอพี่ๆติดต่อมาก็โอเคมาได้เลยค่ะ เพราะว่าดูเป็นทางของเราอยู่แล้ว
เออ
แล้วพอได้เข้าไปสัมผัสจริงๆคือ ไม่เหมือนช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เข้า exhibition ไม่ค่อยได้เข้างาน art เลย แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกได้กลับมา ฮีลใจกับตัวเองเหมือนวันนี้ไม่ได้มาทำงานเลย
เออ
<laughs> เหมือนมาแบบมาเที่ยวมาเล่นแล้วก็มาดูว่าโอเคศิลปะครั้งนี้เป็นยังไงก็ ภายในงานหนูรู้สึก ฮีลใจมาก รู้สึกว่ามันเป็นงาน art ที่ น่าจะ เขาจะน่าจะแบบอ้าแขนรอโอบกอดทุกคนแน่นอน เพราะว่ามันคือความแบบ ความใหม่ความล้ำของเทคโนโลยีด้วยที่เอามาเล่นครั้งนี้ก็พอได้เอาหูไปฟังแล้วก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่มันไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเราก็รู้สึกว่า ฮีลใจมากค่ะวันนี้
เพราะปกติเราจะแบบเวลาเราชอบไปดูงานศิลปะวาดภาพใช่ไหมงานนี้มันได้ใช้แบบประสาทสัมผัสของหูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
โอ้ได้ใช้หมดเลยทั้งตาหู โอ้เยอะเลยค่ะได้สัมผัส เซนส์ของร่างกายด้วยมันจะมีการแบบ ได้กอดต้นไม้หรือว่าได้ฟังเสียงธรรมชาติเงี้ยมันฮีลใจจริงๆ
ชอบตรง section ไหนที่สุด
ฟรีนชอบ section ของ ตัวนั้นอะตัวที่แบบเขาอ้าแขนอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้ไปกอดเรารู้สึกแบบ
เออ
เขาตัวใหญ่อะแบบเหมือน big hug แล้วเรารู้สึกแบบโอ้อบอุ่นจัง
เมื่อกี้ที่คุณไปกอดใช่ไหมแล้วเอาหูฟังด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วพอเอาหูฟังอะมันจะมีเพลงที่เขาใส่มาแล้วเรารู้สึกว่า มันเหมือนผ่อนคลายมัน relax กับสิ่งนี้มากๆถ้าทุกคนได้มาสัมผัสก็น่าจะรู้สึกเหมือนฟรีน
คิดว่าถ้าตัวเองแบบมีวันว่างนี่จะแบบแวะมาไหม
มา <laughs> มาอีกแต่คนน่าจะเยอะแน่ๆเลยใช่ค่ะ
เออ ตอนช่วงที่แบบ grand opening เปิดไฟแล้วแบบรู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจ
ใช่ว้าวมากคือตอน
เพราะว่าตอนแรกมันยังมืดๆอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ คือเขาใส่ไฟแล้วไฟมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยก็ตามความรู้สึกเดี๋ยวมีสีแดงมีสีเขียวอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง option ที่ทำให้ทุกคนแบบตื่นตาตื่นใจแน่นอนแล้วก็ Exhibition ยาวมากถึงปีหน้าเลยก็ถ้าใครว่างช่วงไหนค่อยมาก็ได้ค่ะ
ให้ฟรีฝากแฟนๆหน่อยแบบถ้าแบบอยากจะมาชมอยากจะแบบมาฮิวใจด้วยแล้วก็มาพบกับศิลปะที่ผสมกับเทคโนโลยี AI เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
โอ้ก็ฝาก Exhibition นะคะ Golden Guru นะคะก็เป็นอีก Artificial หนึ่งที่จะทำให้ทุกคนมี happiness จริงๆ คือในงานก็จะได้เจอทั้งแสงสีเสียงเลยที่จะทำให้เราฮีลใจในวันที่เราอาจจะเหนื่อยอาจจะอยากกอดใครสักคนก็อันนี้ก็จะเป็นอีก Exhibition หนึ่งที่หนูรู้สึกว่าแฟนๆ น่าจะ ได้มากอดใครสักคนจริงๆ แล้วก็ฮีลใจไปกับงาน Exhibition ครั้งนี้ค่ะ ใช
มาพูดเลยกอด
่
อาทิตย์นี้จะต้องกอดน้ำตาอีกหรือเปล่า
โอ้ ปิ่นภักดิ์เหรอคะ
ใช่
พูดไม่ได้เลยสำหรับ EP 6มันแบบ มัน roller coaster มากแบบคือเปิดมาอาจจะรู้สึก happy มากๆ ดื่มด่ำมากๆ แต่ว่า spoil หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า อาจจะต้องเตรียมทั้งหมอนทั้งที่เช็ดน้ำตาก็ได้
ทิชชู่หรอ
ด้วย มันจะ อารมณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> สวิงนิดนึงค่ะ ความขมเหรอคะ อาจจะมันจะเป็นการแบบจากลากันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้มันกลายเป็นการจากลาที่ หนูรู้สึกว่าคุณปิ่นกับอนินท์อ่ะเขาเริ่มแบบผูกพันกันมากขึ้นแล้ว แล้วพอจะจากอีกทีนึงอ่ะเขารอมาตั้ง5 ปีอ่ะแล้วจะจากอีก2 ปีมันก็นานอีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้ดีกว่าทั้งคุณปิ่นแล้วก็ท่านหญิงอนินท์เลย
เรียกได้ว่าเพราะว่า EP ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มมีการพัฒนาทางความสัมพันธ์หรือเปล่ามันเลยทำให้การจากลาครั้งนี้มันจะเป็นแบบการจากลาของคนที่กำลังแบบดูใจกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่แหละมั้ง มันก็คงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวใน EP 6 ที่จะได้รับชมกันก็ น่าจะตอบหลาย ๆคำถามของทุกคนที่แบบเกิดขึ้นว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกเสียใจหนักกว่าเดิม ร้องไห้เยอะกว่าเดิม เบะปากเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เห็นแล้วแหละว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้น้องเบคเขามาแก้ตัวบอกว่าท่านหญิงไม่ได้เจ้าชู
<chuckles> อ่า
้ แค่แบบว่าบริหารเสน่ห์เพื่อวัดใจคุณปิ่นเฉย
ก็ตามที่เห็นนะคะทุกคน
ๆเออ
<laughs> ตอบไม่ได้จริงๆหนูว่าในซีรีส์มันน่าจะตอบอยู่แล้ว
เออ
ไฟมันดับปะคะมันมี
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราแก้ไขได้
อ๋อ หน้ามืดไหมคะ
ไม่มืดค่ะสวยเหมือนเดิม
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว <laughs> อ่ะท่านหญิงไม่ได้เจ้าชู้เราเบกกี้เจ้าชู้ไหม
อันนี้ไม่รู้
เออ
เราไปตอบ เผื่อใครไม่ได้
อ่ะเราคิดว่าแบบเวลาเราโดนสายตาท่านหญิงเนี่ยมัน damage
ท่านหญิงเหรอ เวลาเป็นคุณปิ่นมันก็ต้องรู้สึกบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มีความแบบ
เออ
เอ๊ะ ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ยังไงสับสนกับตัวเองอยู่ แต่จริงๆหนูว่าเขาก็รู้ใจตัวเองแหละ
เออ
แต่แค่แบบความไม่กล้าความ character ของเขาด้วยอะไรอย่างงี้ค่ะ
เราสายตาน้องเบกล่ะคะเจ้าชู้ไหม <laughs> พี่
<laughs>
พี่สอบถามเฉย
อ๋อ สอบถามเฉย่
ๆใช เรามองยังไงเรามอง เวลาสายตาเจ้าชู้มันทำยังไงนะพี่ฟรีน
ๆทำไม่เป็นพอดีไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้
เออ
เออ แต่มันทำยังไงมันทำอย่างงี้มันทำอย่างงี้หรือเปล่า
เออ
เออ เล่น TikTok เยอะซะด้วย
อ่าเราคิดว่าแบบ ระหว่างสายตาน้องเบคกับสายตาท่านนรินทร์ใครแบบว่าท่านหญิงนรินทร์ใครเจ้าชู้กว่ากัน
ถ้าตอบในฐานะพี่ฟรีนใช่ไหมก็ต้องตอบว่าท่านหญิงอนินอยู่แล้ว
เออ
เพราะว่าเขาแบบไม่ยอมแบบเอ้าติด เอ้า <chuckles> เขาไม่ยอม เขาเรียกว่าไงอ่ะแบบเหมือนเจอผู้หญิงแล้วเขาก็ยังแบบให้ความหวังอะไรอย่างเงี้ย เป็นนี่นี่ไม่ชอบนะ
อ๋อ
อ่าใช่แต่คุณปิ่นเขาก็มีความแบบเออไม่ชอบเหมือนกันแต่ก็ฉันก็ไม่พูดดีกว่าอย่างเงี้ย
อืมแต่พอพูดมาคุณหมิงก็จัดใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ให้พูดบ้าง ใช่คุณปิ่นเขามีความแบบ ฉันหญิงก็อยากพูดแต่ว่าเอ๊ะหญิงจะพูดดีไหมนะอยู่แต่ก็พอได้พูดก็พูดใหญ่เลย
เออ เออหลังจากนี้แบบความสีชมพูพาสเทลของเรามันจะกลายเป็นชมพู
อืม
shocking pink เลยหรือเปล่า
โอ้พูดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่า roller coaster แน่นอน
อ๋อ
ใช่อันนี้ spoil เลย <chuckles>
เรียกได้ว่าความ peak มันจะแบบ ไต่ระดับสุดๆเลย
แต่ระดับทุกทุก EP เลยก็จะมีความแบบ มีความสุขไม่มีความสุขมีความสุขไม่มีความสุขอยู่อย่างนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าอยากให้แฟนๆช่วยเป็นกำลังใจให้เขาทั้งคู่ในความรักครั้งนี้ด้วยก็
เรียกว่าเป็นรสชาติของซีรีส์เนอะ
ใช่ค่ะก็ จะมีอะไรที่น่าติดตามทุกๆ EP เลย
อ่าเรียกได้ว่าต้องรอให้แฟนๆติดตามชมวันอาทิตย์นี้เนอะ
ใช่วันอาทิตย์นะคะ สี่ทุ่มสิบห้า ช่องทาง Workpoint มาช่วยกันปั่นเทรนแล้วก็รอดู uncut แบบ full steam เลยค่ะ
มีหนึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากถามตอนนี้น้องกีตาร์มีชื่อหรือยัง
ฮะ
น้องกีตาร์มีชื่อเรียกหรือยัง
ยังไม่มีเลย
จะเปิดโหวตเหรอ
เปิดโหวตได้ไหมให้พี่ๆช่วยกันโหวต
อ๋อให้พี่ๆช่วยกันโหวตว่าจะชื่ออะไรดี
ได้ แต่มือด้านไปหมดแล้วตอนนี้
เป็นยังไงบ้างค่อยๆยังชั่วหรือยัง
ก็พยายามทาครีมแบบมอยเจอไรเซอร์แต่ก็ยังแกะอยู่
อ๋อ
อาจจะยังสนุกกับการแกะ
อ๋อเรียกได้ว่าเราก็แบบหลายคนก็บอกว่าทุ่มเทมาก
แต่ดีขึ้นค่ะ จริงๆหมายถึงในคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็เออจริงๆหนูขอโทษพี่ๆก่อนเลยเพราะว่าพูดปดไปเยอะเลยในสัมภาษณ์ <chuckles> เป็น feel เซอร์ไพรส์ไง
อ่าไม่เรายินดีอยู่แล้วถ้ามันจะเป็นแบบนั้น
อ่า มันเป็น feel เซอร์ไพรส์ก็จริงๆมันอยู่ในแผนที่ฟรีนวางไว้อยู่แล้วค่ะว่าจะอยากเล่นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งแต่ว่า มาจบที่กีตาร์เพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยเท่ดีอะไรเงี้ยค่ะก็อยากลองเล่นดูเพราะไม่เคยเล่นเลย ก็จริงๆจริงๆ plan ไว้ว่าจะใช้ของคุณครูเพราะว่าตั้งใจจะเรียนเพื่อที่จะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้อยู่แล้วแต่ว่าด้วย ระยะเวลามันก็ทำให้เราแบบ เหมือนคิวครูไม่ตรงกับเราเราไม่ตรงกับครูวันว่างอะไรเงี้ยก็เลยได้มาเป็นแค่3วันเท่านั้นก็พยายามเรียนให้ได้มากที่สุดแล้วก็มาซ้อมด้วยตัวเองก็พอน้องให้ของขวัญวันเกิดมาเป็นกีตาร์ก็เลยเอาโอเคก็ไม่ต้องยืมครูแล้วก็ใช้ของน้องที่ให้มาเลยดีกว่า
เรียกได้ว่าเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งใน moment ดีๆของเราหรือเปล่า
หนูไม่รู้ว่าน้องอ่ะรู้หรือเปล่าแต่ก็ไม่เคยเล่าให้ฟังว่าจะแบบโชว์อะไรบ้างหรือว่าจะเล่นอะไรแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่น้องซื้อให้เราก็ใช้ของน้องเลยก็ ยินดียินดีค่ะ
อืม เรียกได้ว่าพอเขาโจทย์มานี้พอถึงตาเราเราต้องทำการบ้านหนักให้คืนให้เขาหรือเปล่า
อืม ก็อาจจะเป็นการที่จะต้องคิดดูก่อนเพราะว่าก็เขาก็มีอะไรทุกอย่างแล้วเหมือนกันแบบที่น้องบอกว่าพี่ก็มีอะไรทุกอย่างแล้วเหมือนกันคือพี่ก็มองน้องแบบนั้นเหมือนกัน
เออ เออ
ก็เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าเขา เหมาะสมกับอะไรค่ะ ปีนี้สำหรับปีนี้
ล่าสุด คุณเบกกี้ได้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ เราแสดงความยินดี
อ๋อแสดงความยินดีแล้วเมื่อวานบอกว่าเขาก็ ทำให้ดูว่าเอ้ยมีชื่อเข้าชิงก็เก่งมากๆแล้วเพราะว่าเป็นรางวัลอีกหนึ่งรางวัลที่ทรงคุณค่ามากใช่ค่ะ
อืม
คุยกันแล้วเมื่อวาน อะไรนะคะ
จะมีของขวัญให้น้องบ้างไหมเพราะว่าอย่างน้อยน้องก็ได้แบบมีชื่อเข้าชิงในรางวัลใหญ่
อ่า
เออ
อ่าให้อะไรดีอ่ะพี่น้องก็มีทุกอย่างแล้วอ่ะ
ของ DIY ไหมพี่ฟรีนเก่งอยู่แล้วงานศิลปะ
อ๋อ ได้สิ ได้สิได้สิ
เออ อ่า
ทำได้ทำได้ทำให้ได้อยู่แล้วค่ะ
เรามาพูดถึงผลงานเดี่ยวว่างภาพยนตร์ถ่ายทำเป็นถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ไรเดอร์ค่ะถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้แปลว่าเรากำลังจะได้รอรับชมแล้วสิ
ก็ รับชมน่าจะธันวาค่ะสนุกมากคืออยากให้แฟนๆแบบรอติดตามจริงๆคือก็พูดอะไรไม่ได้เยอะแต่ว่าอยากให้รอติดตามเพราะว่าเป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่ฟรีนรู้สึกว่าตอนถ่ายทำมันสนุกมากๆแล้วตอนที่แบบมัน full scale แบบผ่านการตัดต่อผ่านทุกอย่างมาแล้วมันน่าจะสนุกมากๆจริงๆแล้วก็พี่ๆทุกคนมืออาชีพมากทั้งพี่โอพี่อาร์ตแล้วก็พี่โนเซียนหลังใช่ไหมคะแล้วก็รวมถึงพี่ฟูแล้วก็ทีมงานทุกคนคือ หนูอยากไปกองทุกวันอะอยากไปคุยด้วยอะอยากไปเล่นด้วย <laughs> อยากไปแบบ
ทำงานทุกวันเลยเนอะมันมี
ใช่คือหนูรู้สึกว่ากองนี้เป็น energy เดียวกันแล้วก็ enjoy กับ ตั้งแต่เช้ายันกลางคืนก็ยังเป็น energy นั้นอยู่ถึงจะมีแบบพี่ๆบางคนแบบอ๋อฟรีนพี่เหนื่อยมากพี่ไม่ไหวแล้วพี่อาร์ตจะชอบมาบ่นกับฟรีนว่าแบบ พี่เหนื่อยมากพี่ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายอะพอเข้าเซตเข้ากองก็คือ
เขามาเต็มร้อยเลย
ทุกคนแบบไหนพี่บอกว่าเหนื่อยไงอย่างเงี้ย แต่คือ energy เดียวกันแล้วก็จะบอกพี่ๆทุกคนว่าแบบ พี่ๆเก่งมากนะอันนี้คือคำ ในกองก็คือเก่งมากทุกคนเก่งมากจริงๆแล้วก็มืออาชีพมากๆสนุกมากจริงค่ะ
เราให้หนึ่งประโยคสำหรับหนัง spoil แฟนๆหนึ่งประโยค <laughs> มันเช้าอยู่เหรอพี่ปี
อืม
อาสนุกบ้างอะไรอย่างงี้ก็ได้
หนึ่งประโยคเหรอสนุก สนุกแน่ เออมันมาแน่ไรเดอร์สนุกแน่นอน
ว่าที่นะโอ้โห
โอ้ โอ้ย
เขาจะ เขา
แม่
ไม่เพราะว่าเขาจะคนเดียว10 ล้านให้เราไงเป๊ะ
อ๋อจริงเหรอคะ อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะแม่เจอกันวันที่10เลยดูสัก10รอบเนาะแม่เนาะ
ไม่ต้อง100 รอบเลย
ว้ายแม่เหมาลงเลยเหรอ อ่า
ใจเย็นพี่ปี
อ๋อใจเย็นพี่บีโอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอ follow up หน่อยอาการป่วยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้หนูคิดว่าน่าจะแบบดีขึ้นเกือบ 100%แล้วค่ะเพราะว่าหาหมอล่าสุดก็คือคุณหมอบอกว่าแผลสวยแล้วไม่มีเลือดออกแล้วแต่ว่า ตอนนี้ก็ฝนตกแหละแล้วก็อากาศมันแบบชื้นอะไรเงี้ยก็จะมีฟึดฟัดนิดหน่อยแต่ว่าพี่รู้สึกว่า ตลอดระยะเวลาที่หลังผ่าตัดอะรู้สึกป่วยน้อยมากแต่ว่าช่วงนี้ก็นอนน้อยก็อาจจะมีแบบเจ็บคอหรือว่าภูมิแพ้บ้างแต่ก็พยายามรักษาตัวเองให้ stable ที่สุดแต่ก็ดูแลตัวเองดีที่สุดแหละแต่เรื่องสุขภาพมันก็ห้ามกันไม่ได้จริงๆ
เรียกได้ว่าตอนนี้กลับมาอยู่ในระดับที่เราพอใจแล้วหรือยัง
พอใจมากรู้สึกว่า หายใจดีขึ้นโล่งขึ้นมากๆแล้วก็สะดวกขึ้นมากๆเพราะว่าแต่ก่อนก็คือถ้าสมมติฝนตกอะหนูก็คือยาแก้แพ้กินแล้วแล้วก็หายใจไม่ออกแต่คือช่วงนี้มันยังแบบ ฟึดฟัดฟึดฟัดนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ก็ถือว่าดีเลยเทียบจากก่อนหน้าที่จะผ่าตัด
อ่าเอาสุดท้ายแล้วให้พี่ฟรีนฝากแฟนๆกับปิ่นภักดิ์หน่อย EP 6
ได้เลยค่ะก็พรุ่งนี้เนาะปิ่นภักดิ์ EP 6 ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามในทุกๆ EP เลยมันจะมี chapter ของเขาที่แบบมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณปิ่นแล้วก็ท่านหญิงอนินเลยก็อยากให้รอชมทั้งสดแล้วก็ uncut เลยค่ะก็จะมารอดูแบบเต็มรูปแบบกันเนาะก็ทางวันอาทิตย์ช่อง Workpoint นะคะ สี่ทุ่มสิบห้า แล้วก็ดู uncut ได้ที่ Idol Factory YouTube ค่ะ แล้วก็ฝากไรเดอร์ได้ไหมคะ
ได้ฝากเลย
ฝากไรเดอร์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนค่ะวัน
เจอกันนางเอกร้อยล้าน
เอ้ยเอ้ย <laughs> จะดีค่ะ จะดีค่ะ <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนค่ะวันที่10มั้งคิดว่าธันวาค่ะน่าจะได้ดูกันแหละแต่ไม่ชัวร์อะยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
เออ โอเคแต่ว่าแน่นอนเรียบร้อยแล้วได้ชมแน่นอน
แต่ว่าธันวาแน่นอนใช่ค่ะแต่ยังไม่ชัวร์ค่ะ
โอเคโอเคค่ะได้ค่ะ
ใช่ ได้ค่ะฝากด้วยค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ